ธรรมคำสอนจากพระอาจารย์ปรีชา และคณะสงฆ์ทุกรูปพร้อมกันกล่าวพร้อม กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ขอโอกาสครับพระอาจารย์พร้อมคณะสงฆ์ ได้โปรดเมตตาแสดงธรรมอันไพเราะในเบื้องต้นไพเราะในท่ามกลาง และไพเราะในที่สุดพร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งเทคนิค
นึกถึงพระศาสดาพระองค์ตรัส บัดนี้ไม่ควรเลยที่จะประกาศธรรมที่เราได้บรรลุแล้วโดยแสนยาก ธรรมนี้อันสัตว์ที่ถูกราคะและโทสะครอบงำแล้ว ไม่ตรัสรู้ได้โดยง่าย สัตว์ที่ถูกราคะย้อมไว้ถูกกองแห่งความมืด หุ้มห่อไว้แล้วจะเห็นไม่ได้ซึ่งธรรมที่มีปกติ ไปทวนกระแสอันละเอียดอันลึกซึ้งเห็นได้ยากเป็นอนง นะเจ้า ตามที่พระองค์ ไปที่ต้นไทรคิดจะหลีกเร้น พรหมจึงได้มาอาราธนา พระองค์ก็ได้มา ทำอันลึกซึ้งที่เห็นได้ยากรู้ตามได้ยากสงบปณีต ยากที่จะคาดคะเนเอาไม่ได้ละเอียดรู้ได้เฉพาะบัณฑิต ส่วนหมู่สัตว์นี้มีอะไรเป็นที่ยินดียินดีแล้วในอะไร เบิกบานแล้วในอะไร ก็อันหมู่สัตว์ผู้มีอะไรเป็นที่ยินดี ยินดีแล้วในอะไรเบิกบานแล้วในอะไร ยากที่จะเห็นได้ซึ้งฐานะนี้คือปัจจัย แห่งสภาวะธรรมอันเป็นที่อาศัยกันเกิดขึ้น กฎของปฏิจจสมุปบาท ยากที่จะเห็นได้ซึ่งฐานะ แม้นี้คือพระนิพพาน ซึ่งเป็นที่ระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัด อุปธิทั้งปวงที่สิ้นไปแห่งตัณหา ความคลายความกำหนัดจากทุกข์ ก็แหละเราพึงแสดงธรรม แต่สัตว์เราอื่นไม่พึงรู้ทั่วถึงธรรมของเรา เป็นความเดือดร้อนแก่เรา คาถาอันน่าอัศจรรย์เลยได้เกิดขึ้น เป็นความยาก ก็คงมารัตนาวัชระ งั้นก็ เห็นช่องทางลงไป จงหย่อนศรัทธาเข้ามาเถิด ยากคิดจะได้เห็น ปฏิจจสมุปบาท มีใครยังไม่ได้บ้างในปฏิจจสมุปบาท เรามาทวนกันอีกสักรอบสัจจะ 8 โมง วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองอิทะภิกขเว อริยสาวโก ปฏิจจสมุปบาทันเยวะ สาธุกัง โยนิโส มนสิกโรติ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้
ย่อมกระทำไว้ในใจโดย
แยกคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั้นเทียวดังนี้ว่า อิมัสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปัสสติ
เพราะความเกิดขึ้น
แห่งสิ่งนี้
สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น
อิมัสมิง
อสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี
อิมัสสะนิโรธา
อิทังนิรุชติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ยะทิทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย สังขารปัจจยา วิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยา นามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป
นามรูปปัจจยาสลายตนัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยา
ผัสโส
เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ ผัสสะปัจจยาเวทนา เพราะ